คืองี้เว้ยผมมีคำถาม เกมไหนถูกสร้างมาก่อนกันระหว่าง Pet Simulator 99 กับ Pet Simulator X ทุกคนก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ เฉลย มังคุดครับ
ไอ้ควาย
สงสัยกันไหมครับว่าทำไมคลิปนี้ถึงตั้งชื่อคลิปว่า 3 คืน 3 huge hunter เพราะว่าถ้ามันกลายเป็น 5 คืนเนี่ยมันจะกลายเป็น เข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยก็คือผมเนี่ยสุ่ม AFK ข้ามคืนไปแล้ว 3 คืนนะ ตอนเนี้ยคลิปอยู่ในโฟลเดอร์เลยเว้ยเหลือตัดก็คือคลิปนี้นั่นแหละ แต่ผมจะบอกเลยว่า 3 คืนที่ on มาเนี่ยทำเอาคอมผมเกือบระเบิด พูดง่ายๆ ก็คือเครื่องมันร้อนอ่ะมันไม่ได้พักเลยนะ มันก็มีพักบ้างนิดนึงอ่ะแค่ประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วก็กลับมาเปิดต่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูเซตหนังสือก่อนนะครับว่าหนังสือผมใส่อะไรบ้าง ก็จะมี huge hunter 3 เล่มเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวของ Shiny Hunter นะ ที่เหลือก็จะเป็น Lucky 6 4 เล่มเลย ไม่ใส่ Lucky 7 เพราะว่างบไม่พอครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มกันที่คืนแรกเลยแล้วกัน ไปดูกันว่าคืนแรกผมได้อะไรบ้างนะ
What the hell?
ท่านผู้ชมคงจะคิดว่าคืนแรกผมคงไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม คิดถูกแล้วครับ คือผมไม่ได้อะไรเลย เกลือ หลังจากหมดคืนแรกผมก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเลย ดังนั้นแล้วผมจะตัดไปคืน 2 แบบรวดเร็วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เดาครับผมว่าคืน 2 ผมได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า ไม่ต้องเดาแล้วเดี๋ยวผมขึ้นคลิปโชว์เลย
CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop dop yeah CBDBD dop dop yeah CBDBD dop dop yeah.
ได้ตัวใหญ่มาอีกตัว oh my god ได้ตัวใหญ่มาเป็นน้องแมวขาวอีกแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็เลี้ยงน้องแมว 3 ตัวเลยนะครับ ตึงโคตร คืนนี้ก็ถือว่าโอเคเลย หลังจากที่ผมสุ่มได้ตัวใหญ่ผมก็ไปเปิดกุญแจต่อนะครับ และผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมสุ่มได้ Gatling ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะ เข้า trade ไปขายของ ก็จะขายพวกสัตว์เลี้ยงจากไข่นี่แหละ เพราะว่ามันใกล้อัปเดตแล้วนะ ก็เลยต้องรีบขายนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายกดราคานะครับ เพราะว่าอีกประมาณ 2-3 วันก็จะอัปเดตแล้ว และจากนั้นผมก็ได้ประมูลสมุด Exotic เพชรไปในราคาเพียงแค่ 5-6 เพชร เพราะว่าของผมนั้น 5-6 และผมก็ได้เพชรจากการประมูลมา 80,000 ได้เพชรจากการขาย Gatling แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆ นานาที่โคตรจะเยอะ และผมก็ขาย Fortune ไปด้วย แต่จะมีเซตหนึ่งที่ผมขายไม่ออกสักทีก็คือเซตนี้แหละ ผมตั้งราคาไว้ที่ 9,000 นะ ไม่มีคนซื้อสักที ผมก็เลยปรับราคาจาก 9,000 เนี่ยเหลือ 9 พอ พอปรับเหลือ 9 ก็ไม่มีคนซื้อสักที ผมก็เลยคิดว่าเอาไปแจกน่าจะดีกว่านี่เห็นไหมมีคนเดินผ่านนะ ไม่สนใจเลย ก่อนเข้า trade ผมมีเพชรประมาณนี้นะครับ และนี่คือหลังจากที่ผมออกมา ถือว่าได้ไปเยอะโคตรๆแล้วพอเสร็จจากตรงนี้ผมก็เลยเตรียมตัวที่จะ AFK ต่อเลยในคืนที่ 3 โอเค เปลี่ยนฉากเลย เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันคืนนี้สรุปก็คือผมเกลือนะครับคืนนี้ไม่ได้อะไรเลย สรุปแล้วนะครับผม on 3คืนได้สัตว์ใหญ่1ตัวเย่แต่ก็ดีกว่าไม่ได้สักตัวนะผมว่าแต่ประเด็นคือได้ตัวซ้ำไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าคอนเทนต์หน้าผมจะทำเป็น5คืนให้แล้วกันพอดีผมอยากให้คลิปมันยาวขึ้นด้วยนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตัดจบคลิปเลยแต่ตัดจบเฉยๆมันก็คงจะไม่เท่ใช่ไหมขอเอฟเฟกต์ระเบิดด้วย